เราอยู่ที่หน้ากำแพง Berlin ค่ะทุกคนนู่นไปนู่นเลยครับ
มีเรือตำรวจ Schiffahrtspolizei
เรากำลังจะไป Leipzig ค่ะ
สวยจัง
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลังวิ่งนะคะ
โอ้เช้าวันจันทร์ครับ
แล้ววันจันทร์
ก็เดินสบายนะเดินปกติไหม
ปกติ
<laughs>
ไม่ได้มีอะไรอ่ะ
ทำไมมันควันหรือฝุ่นอะไรวะเนี่ย
เออจริงอะ
อ๋อ
ควันด้วย
ควันออกจากปาก สิบองศาครับตอนนี้ อากาศก็เย็นนะ เรากำลังจะเดินไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาว
ใช่
ตั้งใจจะไป ที่ กำแพง เมือง Berlin อ่า
เมืองจีนเอ้ ย
ไอ้ตูดโรงเรียนสอง
ตอนนี้เรามาถึง
แม่น้ำสปรีหรือเปล่าครับ
แม่น้ำ น่าจะใช่ค่ะ
ด้านหลังนั่นคืออเล็กซานเดอร์พลัสใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไปไหม ไปเยี่ยมชมไหม
เยี่ยมชมได้
ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำ
อุ้ย
เราเห็น
อากาศดีดี
การใช้ชีวิตของคนเยอรมันตอนเช้านะครับด้วยจักรยาน
ปั่นจักรยานนะเยอะมาก
เยอะมาก รถยนต์ก็จะนิดนึง
ใช่ครับ
มีเรือตำรวจ Schiffahrtspolizei เรือ ตำรวจ อันนี้มันคืออะไรเอ่ย
เออไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นท่อส่ง
แก๊สเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน โคเลนส์คืออะไร
เราอยู่ที่หน้ากำแพง Berlin ค่ะทุกคนนู่นไปนู่นเลย ครับ พีนัทบัตเตอร์
นี่เป็น เป็นกางเกงในกางเกงในมาทำ
เออว่ะ
<laughs> โอ้กำแพง Die Berliner Mauer เนี่ยค่ะที่รักเขาเขียนไว้ด้วย Berlin ตะวันตกตะวันออก
ยาก
มาถึงแล้วนะครับตอนนี้
ตอน
กำแพงเมือง Berlin
แพงเมือง Berlin
ตอนนี้ถูกทำให้ เป็นกราฟฟิตี้นะฮะ
สวยงาม
ตลอดสายเลย ยาวไปยาวไป ชื่น เป็นแม่น้ำ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง
ยังถ้าหกหนึ่งถ้า
ตอนนี้ หนึ่งเก้าหกหนึ่งหกสิบปีไหม เพิ่งครบรอบไปนะ
อย่า เย็นหนาว
ดู อารยธรรม
เขามาวิ่งกัน
ใช่ครับเขาเก่งมากเลย
ค่ะ
Floating แล้ว
โฮสเทลใช่ไหม
เออ
เป็น hotel นะ
<laughs>
ใครสนใจก็ มาพักได้นะเรามารีวิวให้เราฟังด้วย hotel หมีหมีอ่ะไปต่ออ่ะ Wall of Berlin ทำไมมันยาวจัง เดินเท่าไหร่เอาเดินไม่หมด
ของจริงมันน่าจะยาวกว่านี้ ไม่รู้มันสร้างมากี่กิโลอ่ะ กลับมาที่เดิมครับที่ที่ เคยเจ็บปวด ก็คือตรงนี้เลย เราจะไปไหนครับ
โมงยี่หก เรากำลังจะไป Leipzig ค่ะ แต่ว่าเราต้องไปต่อ
จอดที่ไหน
รถที่เดซา
เดซาว ครับนั่งรถไฟฟรี
ไป
ไม่ฟรีหรอกรถไฟเหมา
ไปเหมาเหมา
ใช่ไหม
Happy birthday
Happy Birthday ครับ
โอเค
ขอให้ร่ำรวยครับ
ขอให้ร่ำรวย
ขอให้ ลูกร่ำรวยด้วยครับจะได้เปย์แม่เยอะๆครับ <laughs> ขอให้มีสักพันล้านครับเปย์ให้หนำใจเลยครับแม่
พันล้านยูโร ขอ เออ โอเค bye bye อ้วน สุขภาพแข็งแรงนะ อ้วน ไว้ไปเที่ยวกัน
รักแม่ครับ
ครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ
นั่นแหละไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแหละเอาละ โอเค
<laughs> แล้ว
มาละ บ๊ายบาย อ่านี่นะ
มีโซลาร์แผ่นด้วย นั่งรถไฟสาย R A ซีเบน จาก Berlin
นะ นะ
nach เอ่อ
เดซา
เดซาวเฮาบานโฮฟ
นี่นะ
อ๋อสวนของลกป่า เนี่ยครับเกษตรกรไทยควรจะเป็นอย่างนี้ จะได้ร่ำรวยเนาะ
อ่า
ตอนนี้เราเปลี่ยนรถแล้วนะครับ
เป็นรถ S-Bahn S Y
สวยมุ่งหน้าสู่
nach Leipzig
ไปที่โรงแรมเลย สายนี้ดีมาก
Jahrhundert Jahrhunderthotel
ก็น่าสะอาด
ตั้งค่ะนะ
สวยจัง ลงรถไฟมาก็มาถึงเลยนะครับที่โรงแรม ร้อยปี
เลิศอยู่นะ
Hotel
ก็มีลิฟต์ตรงนี้พอดีเนาะฝั่งนี้พอดี
Jahrhunderthotel เรามาเช็คอินนะครับที่โรงแรม ระบบความปลอดภัยดีมากครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมา เดินไปพื้นไม้แอบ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 มาก reception ไง
เป็นไงบ้างคะ ดีนะได้อยู่ชั้นนี้
ดีครับแค่อยู่ชั้น นี้ก็ดีแล้วครับ ให้ดูห้องเลยครับยังไงฮะ
ดูห้องค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องเรา
จานชามเพียบ
มีระเบียงด้วยนะ อันนี้เป็นตู้มา
เออ ไหน น่าจะอายุหลักร้อยปีนะ
หลักร้อยจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่ครับ ห้องน้ำดีอยู่ค่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นไง
โอเค
โอเค โอเค
อืมใช้ได้นะ
ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้
โอเค
มานี่ยังไม่ได้เปิดทีวีเยอรมันเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมีระเบียง
มีระเบียงนะตูด
เซอร์ไพรส์
สุดท้ายนะ ดูวิวค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล Leipzig นี่ไงที่เขาบอก
อืม
Wie geht's it Ihnen เราจะมาเริ่มต้นจาก น้ำพุใจกลางเมือง
โอ้โห
ฝั่งขวาของน้ำพุเนี่ยก็จะเป็น Universität
มหาวิทยาลัยสวยมาก
ใช่ครับ แล้วก็ตั้งแต่เราเข้ามานะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ตัว M ซ้อนกัน
เออตรงนี้แบบต้องสูง
อยู่ตลอด ไม่รู้ว่าเป็น
เป็นความหมายเนาะ
มหาเศรษฐี ใช่ เป็นตึกอะไรไม่รู้อะแต่ดูดีมากเลยพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
อืมพิพิธภัณฑ์มั้ง
เอเชียด้วยนะ
ที่นี่คือมหาวิทยาลัย Leipzig นะคะ ดูแล้วไม่เหมือนมหาวิทยาลัยเลยนะ
ฮอกวอตส์หรือเปล่า
เออ ดูดิ มันมีอุ้ยห้องน้ำผึ้งค่ะ
พวก
อืม
วัตถุดิบที่เป็นเครื่องเทศปะ
อืม
เครื่องเทศ
ได้กลิ่นน้ำเทศเลยนะ นี่อยู่เป็นโบสถ์
ลอยมาแต่ไกล
อยู่ข้างๆโบสถ์เลยนะ
เฮ้ยอันนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าครับ ข้างในมีน้ำด้วยนะข้างบนมีนก
ต้องทำยังไงอะ ข้างบนมีนกข้างล่างมีน้ำ
ว้าว
เนี่ยเราก็มา October Leipzig สิ น่ารักจัง ว่าดูหน้าดูหน้าคนมาเจอเอ่อ เหมือน festival นะคะ นี่ เป็น festival ที่ Leipzig นะคะ
รสวัดวัด
อะไรนะ
เป็น
โรด
โรสขนมปังไส้กรอก นะฮอทดอกนั่นเอง
อันนี้ Wider Cider อะไรนะ
จำไม่ได้
มาเจอกับโซน Getränk นะคะ ก็มีแอลกอฮอล์ อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็นพวกแบบ alcohol-frei ก็คือ no alcohol แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ จะเริ่มมีละแอลกอฮอล์ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมีผสมแบบน้ำผลไม้ต่างๆมา
ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ราคาถูกมากเลยนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือหกขวด ห้าออยก็ห้าสี่ยี่สิบสองร้อยอ่ะ
สองร้อย อืม
ก็ตกขวดละเท่าไหร่ห้าสี่ยี่สิบ
อืม
ห้าขวดก็
อืม
ห้าสองร้อยห้าสี่สิบบาท
แน่นๆเลยของเพียบ
แล้วคาลสเบิร์กลาเกอร์เบียร์นะเขาบอกว่าจะมาจากไหน
มีหลายประเทศ อืม
อืม
ซื้อเยอะก็จะลดเยอะ
ใช่ค่ะ
ซื้อน้อยก็หารออกไป
เลิศเลิศค่ะ
อืม
เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไร
รถไฟใต้ดินใหญ่มากที่ Leipzig กว้างแบบ
ขึ้นมาแบบ
รถไฟกำลังมาพอดี
แล้วไหน
เปล่า